โควิดสายพันธุ์โอมิครอนคืออะไร น่ากลัวแค่ไหน โอมิครอนมาจากไหน การระบาดของโควิด -19 โอมิครอนถูกระบุแยกแยะออกมา เป็นครั้งแรกในจังหวัดเคาเต็งของแอฟริกาใต้ เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยขณะนี้มีการพบผู้ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์โอมิครอนแล้วอย่างน้อย 13 ประเทศ โอมิครอนอันตรายแค่ไหน ไวรัสโควิดชนิดใหม่ มีการกลายพันธุ์ของยีนรวมทั้งสิ้นถึง 50 ตำแหน่ง ทำให้มันมีความแตกต่างจากเชื้อโควิดกลายพันธุ์อื่นๆ เป็นอย่างมาก มีการกลายพันธุ์ของโปรตีนบนส่วนหนามของไวรัสถึง 32 ตำแหน่ง และยังกลายพันธุ์ที่ส่วนตัวรับ ซึ่งไวรัสใช้จับยึดกับเซลล์ของคนเราถึง 10 ตำแหน่ง ขณะที่สายพันธุ์เดลต้าที่ระบาดหนักครอบงำทั่วโลกในขณะนี้มีการกลายพันธุ์ในส่วนนี้เพียง 2 ตำแหน่งเท่านั้นที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญในหลายประเทศกังวลว่าวัคซีนโควิด -19 ที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันอาจจะใช้ไม่ได้ผลกับเชื้อไวรัสกลายพันธุ์ตัวนี้ ซึ่งหากมีการแพร่ระบาดลามออกไปเป็นวงกว้าง โลกอาจจะต้องเผชิญกับภาวะวิกฤตอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเมื่อมีการกลายพันธุ์ในตำแหน่งดังกล่าวซึ่งที่น่ากังวลก็คือทำให้เชื่อกันว่าไวรัสจะสามารถแพร่กระจายได้เร็วกว่าสายพันธุ์เดลต้าสามารถเข้าสู่ระบบร่างกายมนุษย์ได้ง่ายขึ้น อาจจะหลบภูมิคุ้มกันได้มากขึ้นด้วย มีแนวโน้มต้านประสิทธิภาพของวัคซีน คนที่เคยติดเชื้อโควิด -19 มีโอกาสที่จะติดเชื้อซ้ำได้จากโควิดสายพันธุ์โอมิครอน ความรุนแรงของโควิดกลายพันธุ์ตัวนี้ยังไม่แน่ชัดว่าจะทำให้การเจ็บป่วยหรือการติดเชื้อรุนแรงขึ้นหรือไม่ อาการของโควิดกลายพันธุ์โอมิครอนอาจมีอาการไม่สบายแค่ 1-2 วัน จมูกยังสามารถได้กลิ่น ลิ้นรับรสได้ดี ไม่ค่อยมีไข้ รู้สึกล้า และปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อ มีอาการไอเล็กน้อย ระคายคอ อาการยังไม่ชัดเท่าสายพันธุ์อื่น ผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน โรคหัวใจ หากติดเชื้ออาจจะทำให้มีอาการรุนแรงมากขึ้น อาการโดยรวมเบื้องต้นพบว่าไม่รุนแรงสามารถรักษาหายที่บ้านได้ อย่างไรก็ตาม เราต้องเฝ้าระวังจับตามอง และติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด ขณะเดียวกันก็ปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้สูงอายุ และผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีน ซึ่งอาจจะมีผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ หรือสายพันธุ์โอมิครอนนี้ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับวัคซีนป้องกันโควิด ควรได้รับวัคซีนให้ครบโดสเพื่อลดความรุนแรงและอาการจากการติดเชื้อ อย่าเพิ่งตื่นตระหนกโอมิครอนน่ากังวลแต่อาจไม่รุนแรง จากรายงานของประธานแพทย์สมาคมแห่งแอฟริกาใต้ ระบุว่าผู้ติดเชื้อจากไวรัสโอมิครอนมีอาการรุนแรงในระดับใกล้เคียงกับไวรัสตัวเดิม